ต้นด้วยอะไร
สามสามศูนย์ค่ะ
ใช้ใช้
ลงท้ายด้วยเก้าหนึ่งหกหนึ่งค่ะ
ไปเจาะข้อมูลมาจากไหนเจาะเก่งจริง
ไม่ได้จ่อค่ะ ทางเราติดต่อมาจากธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่อยู่ฝ่ายเร่งรัดหนี้สินนะคะ
ๆแล้วผม
เพราะตรงนี้ค่ะบัตรเครดิตของคุณมีการค้างชำระมาแล้วสามงวดค่ะ
งวดละเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตอนรูดซื้อสินค้านะคะ ลงไว้เป็นจ่ายจำนวนเต็มนะคะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นสองพัน
อืม
ห้าร้อยหกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ครับ
อันนี้รวมดอกเบี้ยและค่าปรับนะคะ
อืม หมายเลขบัญชีอะไรครับ
ถือบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็ไปชำระที่กสิกรสาขาไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อผมไม่มีบัตรเครดิตอ่ะเลยให้ผมเอาบัตรเครดิตไหนไปชำระแล้ว ผมไม่เคยทำบัตรเครดิตเกิดมาในบัตรเครดิตคืออะไรไม่รู้เลยทำไร่อ้อยอยู่เนี่ยทำนา
ไม่เคยทำไม่มีบัตรเครดิต
ผมไม่มีบัตรเครดิตช่วยเอามาให้ดูหน่อยบัตรเครดิตหน้าตามันเป็นยังไงคุณ
อ่าถ้ายังไม่เคยทำเอาแล้ววันที่สิบสองก็ตัวคุณเองไม่ใช่เหรอคะไปยื่นสมัครบัตรเครดิต
ตัวผม วันที่สิบสองผมนี่ทำ
อ่าถ้า
โอ้โหผมทำกิจกรรมอยู่ที่รู้ไหมองค์พาเป็นอะไรเขาทำกิจกรรมกันอยู่น่ะรู้ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ทราบหรอกค่ะ
เขาทำกิจกรรมอยู่นี่อยู่วัดบ้านคลองนี้ ผมมีรูปภาพมี
อันนั้นดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าทางเราได้รับข้อมูลมาเช่นนี้
ก็ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วว่าดิฉันมีบัตรเครดิตได้ยังไงงงมาก
อ่าอย่างนั้นไม่เป็นอะไรค่ะถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณมีบัตรเครดิตคุณก็ไปแจ้งตำรวจนะคะจะทางเราจะทำเอกสารค่ะ
เออ นั่นแหละ เออทำเอกสารส่งมาผมจะได้ไปแนบให้เอกสารแล้วแจ้งตำรวจจะได้บอกว่าผมไม่มีบัตรเครดิต แล้วก็
ได้ค่ะ เดี๋ยวทางจะทำเอกสารค่ะ
เออเดี๋ยว
เพราะว่าตรงนี้เป็นชื่อคุณเลขบัตรประชาชนของคุณเดี๋ยวทางทางเรายื่นทำเอกสารให้ค่ะ
ได้ได้ได้ ชื่ออะไรคุณชื่ออะไรนะจะได้จะได้บอกตำรวจได้ถูก
ชื่อกันนิกาค่ะ
ครับเดี๋ยวผมผมบันทึกเสียงคุณไว้แล้วนะในโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะได้เอาไปให้ตำรวจ
เรียบร้อยค่ะเชิญค่ะ เพราะทางเราก็มีบันทึกเสียงเพราะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวทางเราทำเอกสาร
ครับเดี๋ยวพาทนายมานี่เลยเนี่ยผมอยู่เนี่ย
ทำการหักเงินทุกบัญชีที่เปิดภายใต้ชื่อราชินนะคะ แล้วก็เลขบัตรประชาชนที่ทางแจ้งไปค่ะ
มีทั้งนั่นแหละผมไม่รู้บัตรเครดิตผมทำได้ยังไงใครเอาไปทำ ใครเอาไปทำ
อันนั้นก็ไม่ทราบค่ะ เพราะทางเราได้ข้อมูลมาอย่างนี้นะคะ ว่าใครเอาไปทำถ้าไม่ใช่ตัวคุณแล้วจะเป็นใครล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางเรานี่คือใคร
อะไรนะคะ
ทางเราที่พูดถึงเนี่ยทางเราคำว่าทางเรานี่คือใครคุณคือใคร
ทางเจ้าหน้าที่ค่ะทางธนาคารค่ะ
เจ้าหน้า เจ้าหน้าที่ธนาคาร สาขาอะไรสำนักงานใหญ่
อ่าใช่ค่ะสำนักงานใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวนะผมจดชื่อไว้ก่อนผมจะได้ไปถาม เดี๋ยวแป๊บนึงหากระดาษก่อน นางสาวอะไรนะครับ
กันนิกาค่ะ
กะนิกา
ใช่ค่ะ กันนิกา
กันนิกานะ นามสกุลครับ
วงตรีภพค่ะ
วงตรีภพนะ สำนักงานใหญ่กสิกรไทยสำนักงานใหญ่นะครับ
ค่ะ
ที่ไม่ได้ทำหรือเปล่าวะ
กสิกรไทยสำนักงานใหญ่ สำนักงานใหญ่ผมไปผมไปใช้
เขตไหนสำนักงานใหญ่เนี่ย
อยู่กรุงเทพเอ่อผมไปใช้บัตรเครดิตวันที่เท่าไหร่นะครับ
สมัครเมื่อวันที่สิบสองกันยาค่ะ
สิบสอง
สองห้าหกห้า
สิบสองกันยากยสองห้าหกห้าอ๋อผมไปสมัคร สองกันยาสองห้าหกห้าแล้วผมใช้วันแรกตอนวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสองกันยาค่ะ
ยี่สิบสองกยสองห้าหกห้านะใช้วันแรกนะวงเงินเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนค่ะ
วงเงินหนึ่งแสนโอ้โห วงเงินผมเยอะเนาะ ผมใช้หนึ่งแสนเลยเหรอวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
อ้าวคุณเป็นคนไปใช้เองนี่คะ
อ้าวผมจะไม่รู้
ตู้ไหนคะไปกดตู้ไหนคะใช้วงเงินที่ไหนคะเนี่ย
ก็ ก็ผมไม่เคยใช้ไม่งั้นผมจะถามคุณทำไมล่ะ ผมไม่มีเงินใช้
จะได้ไปเช็ค
วงเงินบัตรนะคะ วงเงินบัตรหนึ่งแสนค่ะรูดซื้อสินค้าไปห้าหมื่นเก้าร้อยบาทค่ะ
ผมยังไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ยังไม่มีเลยจะไปเป็นบัตร
อ่างั้นคุณก็เอาข้อมูลตรงนั้นแหละค่ะ ไปแจ้งความนะคะ
ได้ผมไปวันนี้แหละ เนี่ยพร้อมเสียงที่บันทึกเนี่ย
อ่าโอเคค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มีอะไรสอบถามอีกหรือเปล่า
สอบสอบถามครับสอบถามว่า เออผมอยาก
ค่ะ
อยากจะ อยากเจออะอยากเจอคุณว่ะแบบแบบมาคุยกันอ่ะได้ไหม
อ่า ก็เดี๋ยวเจอกันที่ศาลเลยแล้วกันนะคะ
ไม่ต้องศาลหรอกครับมาเจอกันเนี่ยแจ้งความตำรวจนี่ก่อนเนี่ยผมมาแจ้งความที่สภบ้านผมนี่แหละแล้วคุณก็มา
อ่า
แค่นั้นแหละ
ก็คุณก็แจ้งความสภบ้านคุณไปสิคะดิฉันก็จะส่งเอกสารส่งหมายศาลค่ะ เพื่อทำการหักเงินทุกบัญชีที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนะคะ แล้วก็เลขบัตรประชาชนที่ทางเราได้แจ้งไปค่ะ
ได้ อืม ได้เพราะว่าไม่ไม่เคยใช้เลยบัตร เอ ที เอ็ม ไม่เคยใช้เลย
โอเคค่ะ ได้ค่ะยังไงรบกวนนะคะ
ยังยัง
รีบดำเนินการด้วยนะคะ
ยังไม่จบคุยกันก่อน
อ่ะค่ะ พูดมาเลยค่ะ อยากพูดอะไรคุยมาค่ะ
อืมรีบไปไหนล่ะ แล้วเนี่ยอยากทราบว่าไอ้เนี่ยเนี่ยที่ว่าบัตรเออะไรเนี่ย เออผู้จัดการที่ผู้จัดการชื่ออะไรนะผู้จัดการ เงินแสนเนี่ยมันไม่ใช่เงิน
ทำไมต้องบอกคะ
เอาเอา ยังจำชื่อผู้จัดการไม่ได้เลยเราจะได้โทรไปหาเขาจะได้แจ้งถูกผู้จัดการชื่ออะไร ผู้จัดการสาขา ฮัลโหล ผู้จัดการสาขาชื่ออะไรครับ ไปซะแล้ว